สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิสโอครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ Grand Bangkok Boulevard ราชพฤกษ์พระราม ห้า จาก SC Asset นะครับผม
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้เป็นโครงการระดับ Luxury Class ของเขานะครับ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งรูปแบบโครงการจะแตกต่างจากโครงการอื่นหลายโครงการของเขาที่เราพาไปดูมาแล้วนะครับ
ครับ
คือโครงการนี้เขาจะมาทำบ้านมาแบบใหม่ออกแนวโมเดิร์นเลย
อืม
ซึ่งรูปแบบมันเป็นยังไงเดี๋ยวสองคนพาไปดูด้วยกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือหมู่บ้าน Grand Bangkok Boulevard ราชพฤกษ์พระราม ห้า โครงการบ้านเดี่ยวระดับ luxury จาก SC Asset ครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนนครอินทร์ฝั่งขาเข้านะครับ โดยจะอยู่บริเวณใกล้กับวงเวียนพระราม ห้า ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างถนนนครอินทร์แล้วก็ถนนราชพฤกษ์นั่นเองครับ การเดินทางมาที่โครงการนะครับ ถ้าเราขับรถมาจากถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาออก เราก็ขับผ่านเดอะคริสตัลราชพฤกษ์มาก่อนนะครับ มาเลี้ยวขวาที่วงเวียนพระราม ห้า เพื่อเข้าถนนนครอินทร์ ขับต่อมาเรื่อยๆอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร ก็จะเจอกับทางเข้าโครงการอยู่ทางซ้ายมือครับ รูปแบบของโครงการ Grand Bangkok Boulevard ราชพฤกษ์พระราม ห้า เป็นหมู่บ้านจัดสรรบนเนื้อที่ดินขนาดประมาณ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ แบ่งบ้านออกเป็นทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ยูนิตเท่านั้น แปลงบ้านของที่นี่เริ่มต้นที่ขนาดประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะครับ โดยที่นี่จะมีการจัดผังโครงการให้บ้านทุกหลังเป็นบ้านแปลงมุมทั้งหมดครับ ตัวบ้านออกแบบมาเป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นนะครับ มีบ้าน สอง แบบ แบบแรกก็คือแบบพอชพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร เป็นหลังเล็กนะครับ แบบที่สองคือแบบวีรันดาพื้นที่ใช้สอย เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร เป็นหลังใหญ่ครับ ในบรรดา Grand Bangkok Boulevard ด้วยกันเรียกได้ว่าโครงการนี้มีการออกแบบที่ค่อนข้างจะแปลกไปจากโครงการอื่นในแบรนด์เดียวกันนะครับ คือเน้นความเป็นโมเดิร์นแล้วก็การตกแต่งที่ดูทันสมัยดูวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ รวมถึงตัวบ้านที่ออกแบบมาเป็นบ้าน สาม ชั้นด้วยนะฮะ ของจริงเขาจะจัดออกมาเป็นแบบไหนวันนี้เราจะไปชมกันครับ
คุณผู้ชมครับ เวลาเราเข้าโครงการมา เราจะเจอระบบ Security ของเขา ซึ่งเป็นป้อมรปภอยู่ทางด้านหน้านี้
ครับ ครับผม
ตัวป้อมรปภเนี่ยเขาจะเป็นป้อมรปภที่ควบคุมดูแลการเข้าออกเรื่องความปลอดภัยของตัวลูกบ้านด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกบ้านเนี่ย มีมีบัตรปกตินะครับเขาจะมีบัตร
อืม
Easy Pass เวลาขับรถเข้ามาปุ๊บประตูมันจะเปิดอัตโนมัตินะคุณผู้ชม
ครับผม
ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น Visitor ก็ต้องแลกบัตรที่รปภแล้วเขาก็จะกดเปิดประตูให้เข้ามา
อืม จะเป็นประตูเหล็กแบบนี้เลยนะฮะไม่ใช่รั้วกั้นไม้กระดกนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุม Security ของเขา ส่วนพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะเจอส่วนที่เป็น Clubhouse อยู่ทางด้านนี้
ครับ
ซึ่ง ลูกบ้านสามารถมาใช้บริการที่ Clubhouse ส่วนคนที่เป็น Visitor ก็ต้องมาติดต่อนิติบุคคลที่ Clubhouse นี้เช่นเดียวกัน
อืม ใช่แล้วครับซึ่งตัว Clubhouse เนี่ยคุณผู้ชมหลักๆนะฮะก็จะเป็นอาคารสามชั้นด้านล่างก็จะมีล็อบบี้อยู่แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนจอดรถนะครับขึ้นมาบริเวณชั้นสองเนี่ยจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำนะฮะจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือความยาว สิบสี่ เมตรกว้าง หก เมตรนะครับซึ่งตัวสระว่ายน้ำเนี่ย
อืม
พอมันเอาไปไว้ที่ชั้นสองคุณผู้ชมมันก็จะค่อนข้าง private นะฮะคนที่อยู่ข้างล่างก็จะมองไม่เห็นข้างบนนะครับแล้วก็ชั้นสามชั้นบนสุดก็จะเป็นตัวห้องออกกำลังกายเป็นห้องฟิตเนสด้านบนนะครับ
อืม ใช่ ใช่ครับคุณผู้ชมส่วนข้างในโครงการนะคุณผู้ชมเขาจะมีถนนเป็นถนนเมนวางยาวไปเลยขนาดความกว้างประมาณ
อืม
สิบสอง เมตรส่วนถนนซอยที่แยกเข้ายังบ้านต่างๆจะกว้างประมาณเก้า
ครับ อืม
เมตรนะครับ
อืม
พื้นที่ที่อยู่ด้านข้างของถนนเนี่ยเขาจะปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาไว้เพิ่มความเขียวให้กับตัวโครงการ
ครับ อืม อืม
แต่เวลาเราจะเข้าไปในโครงการคุณผู้ชมเรายังเข้าไปไม่ได้
ครับ
ส่วน Resident เนี่ยมันจะถูกประตูอีกชุดหนึ่งกั้นไว้เรียกว่าเป็น Double Security
ครับ
เวลาเราจะเข้าไปด้านในไปติดต่อลูกบ้านจริงๆอ่ะเราต้องติดต่อที่นิติบุคคลก่อนหรือติดต่อลูกบ้านให้ได้ก่อนรปภป้อมนี้เขาถึงจะเปิดประตูให้เราเข้าไปด้านใน
อ่า ใช่แล้วครับแล้วนอกจากนี้นะฮะระบบความรักษารักษาความปลอดภัยที่นี่ก็ยังมีตัวกล้อง ซี ซี ที วี อีกนะฮะสามสิบสี่ตัวติดอยู่กระจายอยู่รอบโครงการนะครับผมแล้ว
ในขณะที่รั้วโครงการเนี่ย
อ่าสูง
เขาก็จะสูงสามเมตรนะครับแล้วก็ก็จะต่อระแนงเพิ่มอีก
สามเมตร นะครับ
สอง เมตรในจุดที่เป็น critical point นะครับ
ครับ
แล้วคุณผู้ชมมองเข้าไปเนี่ยจะไม่เห็นเสาไฟเลยเพราะว่าเขาเอาสายไฟลงดินหมดครับ
อืม แล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวสวนสาธารณะที่จะอยู่ทางด้านท้ายสุดของโครงการในอนาคตอีกนะครับผมก็จะเป็นสวนสาธารณะขนาดประมาณหนึ่งไร่นะครับผมต้องรอโครงการสร้างให้เสร็จก่อนแล้วคือถึงจะทำสวนข้างในนะครับ
อืม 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 ครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างเขาบ้างดีกว่า
ครับ
ไปเลยครับ คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะครับ
ครับผมบ้านของที่นี่เขาจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับคุณผู้ชมก็จะมีหลังเล็กกับหลังใหญ่ซึ่งที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูก็จะเป็นหลังใหญ่นะฮะมีชื่อว่าวีรันดาตัวบ้านเนี่ยเขาจะจัดออกมาเป็นบ้านสามชั้นหน้าตาโมเดิร์นแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเจ็ดร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางวานะครับผมจัดออกมาเป็นฟังก์ชันห้าห้องนอนหกห้องน้ำแล้วก็ห้าที่จอดรถนะครับ
คุณผู้ชมบ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่เขาขายนะซึ่งเขาจะขายแบบ
ครับ
full fur แบบจัดตกแต่งให้แบบนี้เลยนะครับ
ใช่
ส่วนบ้านหลังอื่นๆจะเป็นบ้านมาตรฐานที่เขาขายแบบบ้านเปล่า
อืม
ก็จะมีอะไรให้นิดหน่อยนะครับซึ่งรูปแบบบ้านเนี่ยมันใหญ่มากคือเจ็ดร้อยกว่าตารางเมตรเนี่ย มันสามารถที่จะจัดตกแต่งภายในได้ตามจินตนาการของเราเลยนี่แล้วแต่เรา
อืม ยืดหยุ่นนะฮะ
ยืดหยุ่นได้นะครับ ส่วนพื้นที่ที่เขาจัดมาให้คุณผู้ชม เนื้อที่ดินของแต่ละบ้านเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่หน้ากว้าง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยรูปแบบการจัดวางตัวบ้านเนี่ยมันจะจัดวางตัวบ้านมาค่อนข้างได้สวย
อืม ครับ
ก็คือมันมีฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายหน่อย
อืม
อย่างตรงที่จอดรถคุณผู้ชมพอเปิดประตูกว้างๆออกมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถขับรถออกจากบ้านพร้อมกันได้สามคันเลยนะ
อ่าใช่แล้วก็จะจอดได้จอดรถได้ทั้งหมด ห้า คันนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเกิดที่ดินของบ้านเราใหญ่กว่านี้ก็อาจจะจอดรถเพิ่มได้อีกนะครับ
ใช่ ส่วนพื้นที่ในบ้านเนี่ยเขาจะปรับ slope ขึ้นมาอยู่แล้ว แล้วก็เท slope ให้ ดังนั้นเนี่ย
อืม
เวลาฝนตกหรือล้างรถหรืออะไรต่างๆน้ำมันจะไหลออกไปด้านนอกลงท่อระบายน้ำไป
ครับ
ส่วนทางเข้าบ้านนะคุณผู้ชมเขาจะมีทางเข้าบ้านหลักๆอยู่สองชุดนะครับ ชุดแรกจะอยู่ตรงนี้เป็นชุดที่แบบเวลาเราจอดรถเสร็จเราจะถือข้าวถือของหรือเดินเข้าบ้านปกติ
อืม
เราสามารถเปิดประตูบ้านเดินเข้าจากทางด้านนี้ได้เลย
ครับ
ในขณะที่เวลาแขกไปใครมา หรือเวลาเราจะเข้าแบบให้มันหรูหราอลังการหน่อยเขาจะมีทางเข้าอีกชุดหนึ่งอยู่ทางด้านนี้คุณผู้ชม
อ่ะ เป็นทางเข้าหลักนะครับ
ใช่ ซึ่งทางเข้าทางด้านนี้เนี่ยจะมีทำเป็นทางเดินปกติ แล้วก็จะทำเป็น slope ด้วย ตัว slope เนี่ยเวลาเราเข็นรถเข็น
อืม
wheelchair หรือว่าเราจูงเด็กจูงอะไรผ่านก็จะผ่านทางด้าน slope ตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมดูอะไรที่มันแปลกหน่อยก็คือตรงนี้ นี่คือส่วนพื้นที่ภายในบ้าน
อืม
ซึ่งเป็นส่วน center ของบ้านด้วย เขาเจาะเป็นช่องไว้
ครับ
แล้วเขาก็ปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่สูงขึ้นไปถึงชั้นสามเลยนะ
อ่า ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็น courtyard ของบ้านนะฮะคุณผู้ชมบ้านสมัยใหม่ modern ใหม่ๆเนี่ยจะเริ่มมีสไตล์แบบนี้มากขึ้นนะครับ
ใช่ ซึ่งไอ้ดีไซน์ตัวนี้มันแปลก เพราะว่าบ้านมัน modern จ๋า มันอาจจะดูแข็ง พอเอาต้นไม้ขึ้นมาเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันจะสามารถมองเห็นได้จากพื้นที่ในบ้านมองมาที่ต้นไม้ต้นืนี้ได้
อ ม
แล้วเขาปลูกต้นไม้ที่ให้ดอกได้ด้วย ดังนั้นตัวนี้มันจะเป็นตัวโชว์ด้วย
ครับ
เวลาเราเดินเข้ามาพาแขกเข้ามาจะต้องเดินผ่านต้นไม้ต้นนี้คุณผู้ชม
อ่า ครับผมพอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเจอกับพื้นที่ที่เป็นเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมเขาก็จะปูเป็นหินอ่อนเอาไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักของบ้านนะครับเป็นประตูไม้สักสูงสองเมตรสี่สิบนะฮะคุณผู้ชม
อืม อืม ก็จะขนาด oversize ดูอลังการหน่อย เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมก็ไปดูข้างในว่าเขาตกแต่งกันยังไงครับ
ไปกันครับ
คุณผู้ชมครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยพอเปิดประตูเข้ามาเขาดีไซน์ให้เป็นส่วนรับแขกนะ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราพาแขกไปใครมาเราจะเดินผ่านประตูที่เป็นประตู oversize ใหญ่ๆแบบนี้
อ่าใช่
แล้วก็เดินพาแขกเข้ามานั่งที่ตรงนี้
ครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะจัดเป็นพื้นที่นั่งคุยกัน นั่งสนทนา
ใช่
นั่งคอยหรืออะไรต่างๆ
แบบว่า จิบชาเล่นหมากรุกอะไรอย่างนี้นะ
กล้ามขึ้นเลยนะหมากตัวขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
คุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันจะไม่มีทีวีแต่มันจะมีความอลังการอย่างอื่นก็คือเพดานสูงแบบนี้
ครับ อ่าพื้นถึงฝ้าระยะตรงนี้จะอยู่ประมาณเจ็ดเมตรเกือบเกือบเจ็ดเมตรนะครับคุณผู้ชม
ใช่ แล้วเวลานั่งเนี่ยมันจะรู้สึกโอเคไม่อึดอัดเพราะว่า
อืม
รายรอบเนี่ยจะเป็นผนังกระจกซึ่งมองเห็นสวนของบ้านเราด้วย
ครับ
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมพื้นที่ทางด้านนี้เวลาเรานั่งคุยกันเนี่ยเราจะมองเห็นต้นไม้ประธานที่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 ผมให้คุณผู้ชมดูตอนก่อนเข้าบ้านอ่ะ
อืม อืม
ต้นไม้ประธานต้นเนี้ยเขาเจาะเป็นผนังกระจกยาวตลอดแนวเลยเราจะมองเห็นตั้งแต่โคนจนถึงยอดเลยนะ
อ่า โอ้ ตั้งแต่โคนเลยเหรอฮะ
ใช่ ซึ่งมันก็จะเป็นบ้านที่แปลก คือตั้งใจโชว์ต้นไม้ต้นนี้มากนะครับ
โอเค ครับ
ส่วนอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีผนังกั้น ดังนั้นเนี่ยมันจะมี
อืม
privacy พอสมควร ดังนั้นเมื่อเวลาเราเดินเข้ามาในส่วนของบ้านตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ
อืม ครับ
common area ที่ใช้งานร่วมกัน
อืม พื้นที่ตรงกลางตรงนี้คุณผู้ชมมันจะแตกต่างจากสวนด้านหน้าด้านหน้านั้นคือเอาไว้รับแขกนะครับตรงนี้จะเป็นโซนที่สมาชิกภายในบ้านต้องใช้งานแล้วนะครับ
อืม อืม ใช่ ซึ่งเขาก็จะจัดฟังก์ชันออกมาเป็น common area ที่คนมาใช้งานร่วมกันจะมีทั้งส่วนกินข้าว
อืม
ส่วนครัว
ครับ
ส่วนนั่งเล่น
อืม
ส่วนนั่งเล่นของเขาเนี่ยก็จะวางพื้นที่ไว้ทางด้านนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีที่เราคุ้นเคยละ
ครับ อืม
อันนี้ลูกๆหลานๆก็มานั่งดูทีวงทีวีอะไรตรงนี้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันจะวางอยู่ติดกับส่วนของระเบียง ซึ่งระเบียงข้างบ้านเนี่ยมันเชื่อมกับสวนข้างบ้าน คุณผู้ชม
เรียกว่าเฉลียงดีกว่าพี่โอ
เออตัวเฉลียงข้างบ้านตรงนี้เนี่ย มันปกติเนี่ยสวนมักจะไว้ไว้หน้าบ้าน แต่บ้านหลังนี้เขาเอาสวนสวยๆไว้ด้านข้างบ้าน ซึ่งสวนตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ใช้งานแบบ outdoor นะครับ มีสระเล็กๆ ปลูกบัวปลูกอะไรได้ แล้วก็จะมีพื้นที่เป็นของยาร์ดเล็กๆ ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ แล้วก็ด้านนู้นเนี่ยก็จะมีพื้นที่กึ่ง indoor กึ่ง outdoor สำหรับนั่งเล่นนอนเล่นอาบแดดได้ครับคุณผู้ชม
ส่วนพื้นที่ที่ถัดมาทางฝั่งนี้คุณผู้ชมเขาจะใส่มาเป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับซึ่งเขาเว้นพื้นที่สำหรับใส่โต๊ะรับประทานอาหารมาขนาดใหญ่มากเลยนะฮะสามารถวางโต๊ะขนาดสิบที่นั่งสิบสองที่นั่งก็สามารถวางได้คุณผู้ชมซึ่งระยะพื้นถึงฝ้าตรงนี้นะครับเขาจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะฮะดังนั้นคุณผู้ชมสามารถใส่แชนเดเลียตรงโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ผนังทางที่อยู่ทางฝั่งนี้คุณผู้ชมที่ขนานไปกับตัวโต๊ะกินข้าวเนี่ยนะฮะจะเป็นผนังที่อยู่ติดกับทางฝั่งหน้าบ้านนะครับซึ่งทางฝั่งนี้เขาจะใส่เป็นประตูกระจกเป็นประตูใสแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะดึงแสงธรรมชาติจากภายนอกเนี่ยส่องเข้ามาให้พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยมันสว่างขึ้นนะครับแล้วส่วนถัดมาที่อยู่ติดกับโต๊ะรับประทานอาหารก็จะเป็นส่วนของ pantry นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูของแปลกตรงนี้ซะหน่อยนะครับพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะเป็นพื้นที่ที่ลดระดับลงมานะครับ อ่าแล้วก็จะอยู่ติดกับส่วนที่เป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับซึ่งเป็นประตูทางเข้าที่ติดกับโรงจอดรถนะฮะเวลาเราเปิดเข้าประตูเข้ามาตรงนี้เขาดีไซน์พื้นที่ตรงนี้ไว้เป็นพื้นที่สำหรับนั่งถอดรองเท้าใส่รองเท้านะครับผมแล้วเขาก็จะมีตู้เก็บรองเท้าที่ built-in มาไว้ให้ตรงนี้นะฮะเก็บรองเท้าได้หลายสิบคู่เลยนะครับคุณผู้ชมรวมถึงว่าของอะไรต่างๆที่อย่างเช่นถุงก๊อฟเนี่ยที่เราต้องเอาเข้าเอาออกจากบ้านบ่อยๆเอาไปใส่รถเนี่ยเขาก็มีดีไซน์ที่เก็บพื้นที่เก็บของเอาไว้ตรงนี้ให้เสร็จสรรพเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องยกเข้าไปในบ้านไกลนะครับ
คุณผู้ชมครับ อย่างอื่นๆที่แปลกๆก็มีอีกหลายอย่างนะ อย่างผนังที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อืม ครับ
ก็ดูเหมือนผนังปกติแต่จริงๆอ่ะ
อืม
มันเป็นพื้นที่เก็บของ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บของ
นี่
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บของ แล้วก็ตรงนี้ มันจะเป็นตู้เย็นคุณผู้ชม
อ่า
ตู้เย็น ตู้เย็นซึ่งดีไซน์ของเขาก็คือมันจะมีตู้เย็นอยู่ใกล้กับส่วนรับประทานอาหารเมื่อกี้
ครับ อืม
แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นส่วนที่ควรจะอยู่ใกล้ตู้เย็นอีกอย่างก็คือครัว แต่ครัวนี้เป็นครัวฝรั่ง
อืม
ครัวภายในที่เป็นครัวโชว์อะคือไม่ได้เน้นทำอาหารจริงจัง
ครับ อืม
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเตาไฟฟ้าขนาดแค่มีแค่สองหัวเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตาอบ
อืม เตาอบด้านล่างนะฮะ
ไมโครเวฟอะไรที่เขาให้ ตรงนี้มีพื้นที่ล้างนิดหน่อยนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ที่มีพื้นที่เก็บของอะไรอยู่ด้านข้างนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็จะไฮไลท์ของเขาตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น island
อืม
ตัวกลางตัวนี้เอาไว้สำหรับชงเครื่องดื่ม จิบเครื่องดื่ม
ใช่ มันจะเชื่อมโยงพื้นที่ที่เป็น pantry ตรงนี้กับส่วนที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ
อืม ใช่ พื้นที่ตรงนี้มันก็คือครัวที่ใช้งานไม่จริงจังเท่าไหร่หรอก เป็นครัวสบายๆ
อืม
อาจจะทำอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าครัวจริงๆมันอยู่ทางด้านนี้
ครับ
เวลาเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่านี่มันเหมือนกับผนังปกติ แต่จริงๆมันคือประตูที่ปิดความไม่เรียบร้อยของครัวที่เราทำจริงจังอยู่ข้างใน ซึ่งเวลาเราเปิดประตูบานเลื่อนนี้ออกมาปุ๊บ
ครับ
เราจะเจอพื้นที่ครัว ซึ่งเขาละเอียดในการดีไซน์นะ คือพื้นที่ครัวตรงนี้จะไม่มีการลดระดับ ไม่มีธรณี ไม่มีใดๆทั้งสิ้น เวลาเราเดินเข้าเดินออกถืออาหารอะไรต่างๆ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการสะดุดคุณผู้ชม เพราะยังไงพื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องอยู่แล้ว ซึ่งภายในครัวนี้ พื้นที่มันจะเป็นครัวปิด พอเราปิดประตูปุ๊บทำอาหารทำอะไรได้จริงจังเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สกับเตาไฟฟ้า มีฮูด มีเครื่องดูดควันขนาดใหญ่ ซึ่งดูดควันได้แรงๆนะครับ เราก็ทำอาหารตรงนี้ได้นะครับ ในขณะที่พื้นที่เตรียมอาหารพื้นที่เก็บของมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่อ่างล้างจาน ซึ่งจะอยู่ติดกับส่วนด้านหลังบ้าน ซึ่งเขาเจาะเป็นช่องกระจกขนาดใหญ่ช่องแสง เพื่อให้แสงธรรมชาติมันส่องเข้ามา และยังเป็นช่องกระจกที่เปิดได้ เวลามันมีกลิ่น หรือเวลาเราต้องการให้มันระบายอากาศดีๆ เราก็สามารถเปิดตรงนี้ระบายอากาศได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีประตูอีกชุดหนึ่งซึ่งเขาเจาะเป็นช่องไว้ ไว้ดูนะครับว่าเวลาถือของถืออะไรเดินเข้าเดินออกจะได้เห็นกันและกัน เพราะพื้นที่ด้านนอกอ่ะ จะเป็นพื้นที่ของเมดเขาซึ่งจะเป็นพื้นที่ทำงานแบบจริงจังของเมดเลยนะคุณผู้ชม ตรงนี้จะมีห้องเมดอยู่สองห้อง ห้องน้ำอันหนึ่ง แล้วก็พื้นที่ที่เขาเว้าไว้สำหรับวางพวกเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆ พื้นที่ตรงนี้อยู่ใต้ชายคา ดังนั้นเนี่ยในวันที่ฝนตกหรือแดดไม่ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยแม่บ้านเขาทำงานทำอะไรทำตรงนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถตากผ้าตากผ้าตรงนี้ได้ก็ด้วยครับคุณผู้ชม
ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีห้องนอนอยู่อีกหนึ่งห้องนะครับซึ่งเขาดีไซน์เอาไว้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมซึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้คุณผู้ชมเราเดินเข้ามาดูกันนะฮะ ห้องนอนห้องนี้คุณผู้ชมเขาจะมี detail การออกแบบที่เปลี่ยนแตกต่างจากห้องอื่นนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องของวัสดุนะครับห้องนี้เขาจะใช้ตัววัสดุที่เรียกว่า Elder Care นะครับ
อืมทั้งห้องเลย
พื้นห้องเนี่ยจะไม่มี step เลยนะฮะแม้ว่าจะเดินออกมาจากด้านนอกแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำก็จะไม่มี step แล้วตัวพื้นเนี่ยเขาจะให้มาเป็นพื้นลดแรงกระแทกนะครับผม
อืม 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 ใช่คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ออกว่ามันยังไงคุณผู้ชมดูพื้นกระเบื้องปกติแบบนี้ มันจะมีเสียงเวลาเราทำของตกนะครับแต่อันนี้เนี่ย
อ่าใช่
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าไม่มีเสียงเลย
อืม
คืออันนี้มันจะมีความยืดหยุ่นและความนุ่มพอประมาณ
ใช่
ไม่ใช่ว่าให้คนคนสูงอายุเอาหัวลงไปโขกนะแต่บางที
<laughs> ก็เกินไปนะฮะ
ท่านถือของถืออะไรแล้วอาจจะหล่นอาจจะอะไรพวกนี้ได้
อืม
ซึ่งมันจะช่วย save ในเรื่องตรงนี้ป้องกันอุบัติเหตุ
อืมอาจจะ อาจจะไม่ไม่แตกไม่หักได้ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ป้องกันอุบัติเหตุได้นะครับแล้วมันมีการให้ตัวพอสมควร พื้นที่ตรงนี้เขาวางไว้ด้านล่างจะทำเป็นพื้นที่นั่งเขียนหนังสืออ่านหนังสือหรือว่า
ครับ อืม
เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้จะวางทีวีปลายเตียงได้นะครับคุณผู้ชม
อืมฟังก์ชันก็จัดเตียงได้ขนาด ห้าหก ฟุตแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะค่อนข้างยืดหยุ่น
ใช่ค่อนข้างมาตรฐานนะครับแต่ส่วนที่จัดออกมาค่อนข้างจะดีส่วนนึงก็คือส่วนของพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่อาบน้ำซึ่งก่อนจะเข้าเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าช่องมันจะกว้างกว่าปกติประตูก็จะกว้างกว่าปกติเพื่อที่ให้เราสามารถเข็นรถเข็นมาแล้วหมุนได้พอหมุนเข้ามาปุ๊บคุณผู้ชมจะเห็นว่า พื้นห้องน้ำเนี่ยมันไม่มี step เลยคุณผู้ชมพื้นห้องน้ำเนี่ยจะเป็นพื้นที่เท่ากันเลยและส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่รองรับการระบายน้ำเวลาเราล้างอะไรต่างๆตรงนี้จะเป็น floor drain เทน้ำเทอะไรมันก็สามารถไหลระบายลงตรงนี้ได้ครับแล้วก็อ่างล้างหน้าก็จะอยู่ในระดับแบบนี้ซึ่งจะมีพื้นที่ที่เขาปรับ นั่งโถสุขภัณฑ์ตรงนี้ได้นะครับในขณะที่พื้นที่อาบน้ำเนี่ยก็จะกั้นเป็นช่องแบบนี้เช่นเดิมคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นรางรับน้ำนะคือไม่ต้องมีอะไรกั้นนะครับเวลาอาบน้ำไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกเลอะเทอะเพราะว่าน้ำไหลออกมาปุ๊บมันจะไหลลงตรงนี้หมดเลยนะครับในขณะที่ผู้สูงอายุท่านสามารถนั่งอาบน้ำอะไรต่างๆตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ safety ให้ด้วยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับบันไดของที่นี่มันจะได้ช่องแสงขนาดใหญ่ของชั้นสองเนี่ย
ครับ
ส่องลงไปนะครับซึ่งช่องแสงตรงนี้มันคือระเบียงนั่นเอง
อืม
ซึ่งถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์การออกแบบของบ้านหลังนี้
ครับ
บ้านหลังนี้ ในพื้นที่ชั้นสองเขาจะมีระเบียงขนาดใหญ่มากนะครับซึ่งตัวระเบียงตัวนี้จะเป็นจัดออกมาเป็นรูปคล้ายๆกับตัว S คุณผู้ชม
อา ใช่
ซึ่งก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ utility ใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นต้นไม้ต้นประธาน
ครับ อืม
ที่ตั้งแต่ชั้นล่าง
ใช่
ปลูกขึ้นมาสูงถึงชั้นสามดังนั้นเราจะเห็นพวกต้นไม้ดอกไม้สัมผัสกันได้แบบนี้
เขา เขาตั้งใจเว้นพื้นที่ช่องตรงกลางให้มันขึ้นมาแล้วแบบเราสามารถสัมผัสกับมันได้นะฮะ
ใช่เวลามันออกดอกนี่คือต้นปีบเวลามันออกดอกเราเด็ดดอกมันง่ายๆไม่ต้องปีนเด็ดื
อ ม
นะครับส่วนพื้นที่ตรงนี้ เขาจะจัดทำเป็นพื้นที่ที่มีเรียกว่าพรางแสงด้วยไม้ระแนงแบบนี้
อืม
ดังนั้นเนี่ยแสงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตอนเที่ยงวันที่แสงเต็มๆมันจะพรางแสงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ส่วนถ้าเป็นตอนเช้าหรือตอนบ่ายมานั่งเล่นได้เพราะว่ามันจะแสงมันจะลดลงไปเยอะเลยครับคุณผู้ชม
ครับ อืม พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดเราจัดดีๆ เราจะสามารถออกมานั่งเล่น outdoor กันได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วมานั่งได้ทั้งครอบครัวด้วยนะพื้นที่ชั้นสองถือว่าเป็นไฮไลท์หัวใจของการออกแบบของบ้านหลังนี้
ครับ อืม
ในแง่ของการอยู่อาศัยเลยเพราะว่าพื้นที่ชั้นสองตรงนี้มันประกอบไปด้วยห้อง Master Bedroom ทางด้านนี้กินพื้นที่ปีกของบ้านเป็นซีกหนึ่งเลย
ครับ
ส่วนอีกซีกหนึ่งเนี่ยมันเป็นห้อง Family Room ซึ่งเขาจัดเป็น Game Room เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูห้อง Game Room ของเขาก่อนว่าเขาจัดมายังไงครับคุณผู้ชมครับฝั่งทางด้านนี้จะเป็นห้องที่เรียกว่า
ไป
game room ซึ่งจริงอ่ะมันจะมีประตูกั้นเป็นประตูเลื่อนอีกอันนึงเวลาเราแหกปากร้องเสียงดังเวลาเล่นเกม
ครับ ร้องคาราโอเกะ
จะได้แบบมีการเก็บเสียงหน่อยพื้นที่จะแบ่งออกมาเป็นสอง section
ครับ
section แรกก็คือพื้นที่ทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่แบบ
อืม
cozy cozy สบายๆหน่อย
อืม
นั่งเล่นเกมดูทีวงทีวีอะไรกันไปได้นะครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมมันจะเชื่อมอยู่กับส่วนของห้องรับแขกเพดานสูงซึ่งอยู่ทางด้านนี้เวลาเราเปิดประตูเข้ามาพาคงพาแขกมาเขาก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เราก็มานั่งสังเกตการยืนดูได้ว่าพ่อพาใครมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ กั้นด้วยราวกันตกนะฮะ
ใช่ครับ
อืม ส่วนถัดมาที่อยู่ติดกับ Family Area เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีห้องซึ่งเจาะทะลุกันแบบนี้นะครับ เขาดีไซน์ห้องนี้ออกมาเป็นห้อง game room นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งเขาก็จะวางโต๊ะกลางเอาไว้ตรงนี้เป็นโต๊ะพูลนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดผมยืนแบบนี้นี่ผมก็ดูโปรมากๆเลยนะฮะ
ไอ้บูมแล้วแบบนี้เขาแทงกันยังไง
ไม่ใช่พี่เขาใช้อันนี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งห้องนี้คุณผู้ชมนอกจากตัวโต๊ะพูลที่เขาวางไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วนะครับ ทางด้านฝั่งนี้เขาจะมีการใส่ตัว pantry เอามาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง pantry ตรงนี้ก็จะเก็บพวกเครื่องดื่มอะไรต่างๆเอาไว้ตรงนี้ คุณผู้ชมลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดเราพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านนะครับ ตรงบริเวณระเบียงอันใหญ่ๆเมื่อกี้เราเป็นปาร์ตี้ส่วน
อืม
outdoor นั่งกินข้าวอะไรกันอยู่
อืม อืม
พื้นที่ตรงนี้เดินขัดถัดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็น indoor และเข้ามานั่งจิบเครื่องดื่มอะไรกันตรงนี้ถัดออกมาได้เพราะว่า
อืม อืม เวลาจิบเครื่องดื่มเต็มที่ก็นอนบนนี้
อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> ตอนนี้เขาไม่ใช้ใช้เล่นเล่นเล่นพูลครับ และอีกด้านหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีห้องน้ำให้เสร็จสรรพคุณผู้ชมก็สามารถมาใช้งานตรงนี้โดยที่ไม่ต้องไปเดินไปส่วนอื่นได้นะครับ
อืม คุณผู้ชมครับห้อง Master Bedroom จะอยู่อีกปีกหนึ่งทางด้านนี้ซึ่งตรงนี้พอเดินเข้ามาเราจะเห็นมันจะมีชุดเซ็นเซอร์อุปกรณ์ควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยด้วย
ครับ อืม อืม
ถ้าเกิดว่ามีประตูบานไหนเปิดอยู่ในขณะที่ระบบมันทำงานมันจะร้องเตือน
ถูกงัดแงะ มีไฟขึ้นด้วย
ว่าตรงนั้นตรงนี้เปิดอย่างนี้ซึ่งเราก็สามารถควบคุมได้จากห้องนี้เลย
อืม ใช่แล้วครับ พื้นที่ Master Bedroom เนี่ย คุณผู้ชมค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะฮะสามารถ
อืม
จัดให้มี living area ส่วนตัวภายในห้องแบบนี้ได้นะครับ
ใช่ซึ่งห้องนี้เขาก็จะจัดออกมาให้แบบนี้เลยนะครับตรงนี้จะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นจิบจงจิบชาอ่านหนังสือไป
อืม อืม
ส่วนทางฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นพื้นที่ชั้นวางหนังสือชั้นวางของนะครับตรงนี้ปลายตรงส่วนปลายของด้านนี้ก็จะใส่เป็นพื้นที่สำหรับวางทีวีซึ่งเขาตกแต่งมาให้แบบนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็จะวางเตียงขนาดใหญ่ไว้ให้สำหรับให้เรานอนกิ้งเกือกเล่นกันสองคนนะครับหัวเตียงเนี่ยก็จะมีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะหัวเตียงวางโคมไฟวางของจุกจิกอยู่แล้วตรงส่วนปลายเตียงก็จะมีพื้นที่วาง
ตู้เก็บของ
sideboard ที่จะวางทีวีได้นะครับพื้นที่ทางด้านนี้มันจะเชื่อมโยงกับส่วนของระเบียงซึ่งตัวระเบียงอ่ะจะเป็นระเบียงขนาดใหญ่ที่เชื่อมพื้นที่ชั้นสองเข้าด้วยกันที่เป็นรูปตัว S นั่นนะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผนังส่วน bay window ด้วยดังนั้นเนี่ยตัวระเบียงเนี่ยถ้าเราจัดสวนสวยๆทางด้านนี้มันจะกลายเป็นสวนในบ้านที่ใช้งานได้จริงเลยครับ
พื้นที่ส่วนถัดมาเนี่ยคุณผู้ชมเอ่ออยู่ติดกับส่วนห้องนอนเนี่ยเขาจะมีห้องอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งเอ่ออันนี้ไม่ได้เรียกว่า walk in closet แล้วนะฮะอันนี้ต้องเรียกว่า dressing room เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขาทำเป็นห้องสำหรับแต่งตัวโดยเฉพาะนะครับก็จะมีตู้เสื้อผ้าติดอยู่รอบเลยนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะแต่งหน้าแถมมีพื้นที่สำหรับวางไอแลนด์ตัวกลางอีกสำหรับใส่พวกเครื่องประดับ accessory ทั้งหลายซึ่งคุณผู้หญิงก็ไปจัดสรรเอาให้เต็มที่เลยนะครับบานไหนจะเป็นบานกระเป๋าบานไหนจะเป็นบานตู้เสื้อผ้าก็แล้วแต่เลยนะครับส่วนที่อยู่ติดกันตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำ Master Bathroom นะครับซึ่งห้องน้ำห้องนี้ก็จัดฟังก์ชันออกมาแบบครบเต็มที่นะครับก็จะมีตัวอ่างล้างหน้าของ His and Her แบบนี้นะครับของ American Standard นะครับตัวท็อปก็จะเป็นหินอ่อนทั้งหมดนะฮะรวมถึงพื้นผนังอะไรต่างๆก็กรุด้วยหินอ่อนหมดนะครับโถสุขภัณฑ์วางอยู่ทางด้านนี้นะครับตัว shower box เนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้ามาอาบด้วยกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะฮะ
มันใหญ่มากเลยครับ
พื้นที่ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว
แต่ว่าเขาไม่ได้ติด rain shower มาให้ ซึ่งเราก็สามารถไปติดเพิ่มเองได้
อ่า ใช่แล้วครับแล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอ่างอาบน้ำแบบจากุซซี่นะครับสามารถลงไปแช่พร้อมกันได้ สองสาม คนสบายๆนะครับผม
คุณผู้ชมครับพื้นที่ชั้นสามเนี่ยมันจะมีห้องนอนเล็กอยู่สองห้อง แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ดูพื้นที่ตรงนี้ก่อน
ครับ
พอเดินขึ้นบันไดมาตรงส่วนโถงตรงนี้มันจะมีพื้นที่ที่เขาเว้าเป็นพื้นที่แบบนี้
อืม แล้วก็มีรูปปั้นเดวิดอยู่คนหนึ่งนะฮะ
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ป่ะบูม
ไม่ใช่พี่
คือพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นพื้นที่ utility เราจะจัดโชว์เป็นแบบนี้ก็ได้
ครับ อืม
หรือเราจะจัดเป็นพื้นที่ห้องพระก็ได้ เพราะนี่มันคือจุดสูงสุดของบ้านแล้ว
อ่า ใช่แล้วนะครับ
นะครับแล้วก็พื้นที่ด้านนี้เขาจะกรุช่องแสงเป็นตัว L ไว้ให้ ซึ่งก็จะได้แสงธรรมชาติส่องลงมาไปยังโถงบันไดตรงนู้นด้วยครับคุณผู้ชม
อืม อืม ใช่แล้วครับแล้วส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินที่อยู่บนชั้นสามเข้าไปยังห้องนอนต่างๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปตรงนี้จะมีระเบียงอยู่อีกหนึ่งอันคุณผู้ชม ผมอยากจะให้คุณผู้ชมมองไปที่ตรงนู้นนะฮะที่หลังคาทางฝั่งนู้นเขาจะติดตัวโซล่าพาเนลเอาไว้ให้นะครับคุณผู้ชมซึ่งมันจะเป็นของพิเศษที่มีเฉพาะบ้านตัวอย่างหลังนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เขาเปิดให้คนเข้ามาดูเยอะๆใช่ไหมเขาก็จะมีการแบบใช้ไฟเยอะอะไรอย่างนี้เขาเลยเปิดติดตัวนี้มาเพื่อให้มันประหยัดไฟมากขึ้นคุณผู้ชมซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถ
อืม อืม อืม
copy เลียนแบบกับบ้านหลังอื่นๆใช้ทำ
อืม ใช่ ซึ่งมันก็สามารถติดตั้งในบริเวณนั้นได้ครับ
ตามได้ ครับ
คุณผู้ชมชั้นสามมันจะมีห้องนอนเล็กอยู่สองห้อง ซึ่งจริงๆจะเรียกว่าห้องนอนเล็กก็อาย เพราะจริงๆมันใหญ่กว่าห้อง master bedroom ของบ้านหลายหลังซะอีก
ใช่แล้ว
เราจะพาคุณผู้ชมมาดูสักห้องหนึ่งซึ่งอยู่ทางด้านหน้าคุณผู้ชม ห้องนี้พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีช่องแสง ซึ่งมองออกไปจะเห็นต้นไม้
ครับ อืม
ต้นไม้ต้นเดิมที่อยู่ตรงกลางบ้านเห็นยอดมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเขาเปิดพื้นที่ให้มองได้
ใช่ ครับ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วน walk-in closet แล้วก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำก็จะมีส่วนหน้าต่างระบายอากาศอยู่ทางด้านนู้นด้วยครับ
ส่วนพื้นที่ฝั่งห้องนอนเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะให้มาเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างๆแบบนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างยืดหยุ่นเราสามารถจัดฟังก์ชันได้ตามใจชอบนะครับอย่างส่วนแรกก็จะเป็นส่วนเตียงอันนี้เขาวางเตียงห้าฟุตไว้ให้ดูเราจะสามารถใส่เป็นเตียงหกฟุตก็ได้นะครับผมปลายเตียงเนี่ยก็ติดตัวโซฟาไว้ให้ไว้ให้นะครับแล้วก็มีโต๊ะกลางอีกตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราติดทีวีปลายเตียงฝั่งนู้นเนี่ยแล้วนอนดูทีวีมันอาจจะไกลเกินไปเขาก็เลยให้เรามานั่งดูทีวีตรงนี้แทนนะครับแล้วทางฝั่งปลายเตียงเนี่ยเขาก็บิวให้ดูเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ซึ่ง featuring รวมไปกับตัวพื้นที่สำหรับวางทีวีตรงนี้นะครับ
ส่วนพื้นที่ของห้องเนี่ยจะได้เป็นช่องแสงขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชม
อ่ะ
ซึ่งตรงนี้มันจะมี
อืม
ระเบียง ซึ่งตัวระเบียงเขาก็จะเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ
เปิดแล้วสว่างจ้าเลย
เราสามารถจัดสวนเล็กๆ หรือทำอะไรตรงส่วนของระเบียงนี้ก็ได้
ครับ
ตัวระเบียงนี้มันเป็นส่วนที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับ แล้วเขาก็จะใส่กันตกเป็นกระจกนิรภัยเพื่อที่จะห้องนี้มันโปร่งๆครับคุณผู้ชม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสรุปข้างนอกครับ
ครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมานั่งอยู่ในบ้านตัวอย่างอีกหลังหนึ่งนะฮะซึ่งใครที่แวะมาที่โครงการก็อาจจะแวะมาดูหลังนี้ด้วยนะครับพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนนครอินทร์ก็จริง แต่มันอยู่ใกล้กับแหล่งอุดมสมบูรณ์อยู่จุดหนึ่งที่สำคัญของถนนราชพฤกษ์นะครับ
อืม
ก็คือ
อืม
The Crystal
อืม
ซึ่งรายรอบ The Crystal ก็มีห้างอีกหลายห้างแล้วก็มีพวกร้านค้าร้านอาหารค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ ใช่
ก็เป็น
โฮมโปรโฮมเวิร์กเดอะวอล์กนะครับ
ใช่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์สูงสุดอันหนึ่งของถนนราชพฤกษ์เลยนะครับ
อืม
ถนนราชพฤกษ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเจริญขึ้นค่อนข้างที่จะมาก มันจะมีโครงการระดับแบบหลายสิบหรือระดับแต่ระดับร้อยล้านเกิดขึ้นหลายโครงการครับ
ครับ อืม
ซึ่งรูปแบบของโครงการหลายๆโครงการก็ทำเป็นบ้านหลังใหญ่ระดับ luxury อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ตัวโครงการนี้เขาทำออกมาประมาณ สี่สิบเอ็ด หลัง
อืม
ซึ่งแต่ละหลังเนี่ยราคามันจะแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
มีตั้งแต่ระดับ ยี่สิบ กว่าล้านไปจนถึง หกสิบ กว่าล้าน
อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะเวลาแวะเข้ามาดูต้องดูเองเพราะว่าราคาที่แตกต่างกันคือมันขึ้นอยู่กับที่ดินของแปลงที่ดินที่มันแตกต่างกันด้วย
ครับ อืม
ส่วนรูปแบบการจัดบ้านของเขาคุณผู้ชมเป็นบ้านแนวโมเดิร์นที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะแปลกมีต้นไม้แหวกกลางสำหรับบ้านที่เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ
เป็นบ้านสามชั้นด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็เน้นเรื่องของพื้นที่ใช้สอยภายในคือบ้านมีอยู่สอง type ใช่ไหมคือห้าร้อยกว่าตารางเมตรกับเจ็ดร้อยกว่าตารางเมตรดังนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยแม้จะมีแค่สี่สิบเอ็ดหลังเนี่ยแต่มันมีพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะคือเขาทำคลับเฮาส์สามชั้นมีสวนสาธารณะอะไรต่างๆซึ่งจริงๆอ่ะทำเสร็จแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมเวลาแวะมาดูก็มาดูเองได้ว่าฟังก์ชันของบ้านรูปแบบของ Facility อ่ะมันเหมาะกับเราไหมเพราะบ้านระดับราคาแบบนี้มันต้องพิจารณาถึงไลฟ์สไตล์และการใช้ชีวิตและความชอบของเราเป็นสำคัญด้วยครับ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ Grand Bangkok Boulevard ราชพฤกษ์พระราม ห้า จาก SC Asset นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกก็เช่นเคยนะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com ครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช think of living ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา สิบเอ็ด โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ